สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม KaPo Channel ซึ่งวันนี้ก็กลับมาอยู่ในรายการปืนเดียวทั้งเกมอีกเช่นเคยนะครับ ก็มาดูกันว่าวันนี้คลิปนี้เราจะได้เป็นปืนอะไร แล้วเราจะได้กี่ kill จะได้ที่หนึ่งหรือเปล่า ฝากกด Like กด Share กดติดตามและไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ Let's go ตอนนี้เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้เป็นทางด้านของเบอร์มิวดาหรือว่าเกาะสวรรค์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลงไปที่เมืองพีคนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นเมืองที่เดือดที่สุด ขอลงไปที่เมืองพีคเลยละกัน Let's go โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ลงมาใกล้ถึงพื้นแล้วนะครับเว้ย ได้เป็นหน้าของ Kingfisher เคยเล่นไปหรือยัง ผมว่าน่าจะยังไม่เคยเล่นหรอก Kingfisher ยังไม่เคย เออ น่าจะยังไม่เคยเล่นนะครับ Kingfisher นะครับน้องๆ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เจอตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้มันลงมาต่อหน้าผมเลย แดง เรียบร้อยครับ เก็บไปหนึ่ง elim นะครับน้องๆ basic สไตล์ฉันนะ ตอนนี้ก็เจออีกตัวหนึ่งแล้ว หัวแตกแรงๆอ่ะน้องๆ ขอสแกนหากันนะ พีคไม่มีเลยเหรอ พีคหมดแล้วเหรอ ไม่มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง เอ้ย อะไรวะ แดง headshot ไปดิครับน้อง triple kill แล้วว่าไง quadra kill อะครับโอ้ยสี่ elim นะครับน้องๆ จังหวะนี้โคตรตึง โอเค เมื่อกี้เหมือนผมได้ยินเสียงชักปืน นี่ไง แดง dominating ตอนนี้ก็จัดมาห้า elim แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อว่าผมจะได้สักกี่ kill เออ let's go เหมือนเจอ เหมือนเจอ คนละตี้ไม่ใช่วะ แตกหนึ่ง แตกสอง สุกี้หม้อรวมเลยเด้มาเปิดก่อนได้ปูดเหรอ เปิดก่อนได้ปูดเหรอ แดงแป๊ดแดงแป๊ด นักเลงตีกัน นักเลงตีกัน หยุดตีกัน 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 แดง ก็จัดไปกี่ elim แล้วเนี่ยสิบ elim แล้วครับ basic basic สไตล์ราชา เฮ้ย เหมือนมีตัวขึ้นป้อมปราการ ไอ้ตัวนี้ไม่น่าใช่ bot แดง ไม่แปลกๆวะ ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ย อะไรอะแดง แดง อะไรมันจะยิงคมขนาดนั้น ราชาปะเนี่ย ราชาปะเนี่ย โอเคครับ เมื่อกี้เหมือนมีตัวเก็บ airdrop แวบๆไปไหนละ นี่ มา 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 ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตใช้ เฮ้ย เฮ้ย เป้าหลอน แดงแดง ฮะ ใส่เก็บเสียงแล้วมันลากยากจังวะ ยูโอเค โอเคครับ ตอนนี้ก็จัดไป สิบห้า elim แล้วนะครับ เหลืออีกใน map ประมาณ สิบเอ็ด ตัวนะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าผมจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่า อาจจะเจอตัวเป็นท้ายเกมก็เป็นได้นะครับ เฮ้ย เมื่อกี้ผีขับรถ ผีมันขับรถได้ไง เฮ้ย ไอตัวนี้ไม่น่าใช่บอทของแท้ บอทมันขับรถไม่ได้ นี่ผมเจอตัวเป็นแล้ว ผมเจอตัวเป็นแล้ว ผมว่า ผมว่าผมเจอแล้วสิ่งที่ต้องการ นี่นี่ตัวนี้แม่งคิวยับยับเลย เจ๋งเหรอ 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 ไอ้วอลมาดิ มาดิ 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 สามศพเลย ตึงเหรอ ตึงเหรอ ขับรถเหรอ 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 ขี้แอกเหรอ ขี้แอกเหรอ แล้วตอนนี้ก็ตายวงไปแล้วครับ หนึ่งตัวเหลือตัวท้าย โอ้โห โห แล้วตัวท้ายเหลือแมปตั้งใหญ่ ผมจะไปหาจากไหน ถ้าผมเจอนี่นับว่าโคตรฟุกโคตรอลังการ หนึ่งในร้อย หนึ่งในพัน หนึ่งในหมื่น หนึ่งในแสนอะ คือแบบหาเจอยากมาก ตอนนี้แบบแมปมันเล็ก เอ้ย แมปมันใหญ่มาก ตอนนี้วงยังบีบไม่เท่าไหร่เอง ยังไม่ถึงวงท้ายเลยเนี่ย โอ้โห เฮ้ย และข่าวดีครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ผมได้เห็นจุดมันขึ้นแล้ว โดนแน่ โดนเซตยาวสุดต่อสองหอใส่ไข่ อยู่ไหนจ้า ตัวเป็นเหรอ มันตัวเป็นเหรอ ตัวเป็นชัวร์ มา ตัวเป็นเหรอ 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 ตัวเป็นเหรอครับ ก็โดนราชาเก็บหมดไปดิ ผมก็ได้กี่ elim บ้างเดี๋ยวลองดูหน่อยนะ ยี่สิบสอง elim อะครับ มีใครทำได้แบบผมหรือเปล่า สำหรับคลิปนี้ คิมฟิชเชอร์ ทั้งเกมก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ บุยบุย